ว
เห็นท็อปบอกว่าท็อปอยากจะได้ของขวัญนะคะ
ไม่เป็นไรเราจะได้เดี๋ยวก็ได้แหละนะเร็วถามมาได้นะเจ้าต้องแชร์ออกไป นะ เพียงคนละ 9,999 แชร์เคาะจอเคาะใจออกไปเพียงคนละ 9,999 เร็ว
ค่ะขอเคาะจอเคาะใจจนประหลอดแตกนะคะ แล้วขอแชร์ค่ะ
นะ
เป็นค่าครูนะคะ ใครเข้ามาแล้วพิมพ์ชื่อเล่นและคำถามมาเฉพาะเจาะจงหนึ่งข้อนะคะ การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพ การเดินทางการศึกษาค่ะ
นะเข้ามากันได้เพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น เร็วนะกดแชร์ออกไป ถามได้เพียงคนละหนึ่งคำถามนะ ให้แชร์ก่อนมีผู้แชร์แล้วพิมพ์ชื่อเล่นและตามด้วยคำถามเข้ามาแชร์แล้วชื่อเล่นตามด้วยคำถามเข้ามา